นี่คือแท็บเล็ตราคาน่ารักและขนาดน่ารักพกพากำลังพอดี นี่คือ Alldocube iPlay 50 Mini นะครับผมซึ่งน้องจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 8.4 นิ้วเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเห็นหน้าจอเล็กๆแบบนี้ความละเอียดให้มาสุดนะ อยู่ที่ Full HD Plus นะครับสามารถดู YouTube Streaming ได้อย่างเต็มตา Full HD กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับ Android 13 นะครับผมชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Unisoc T606 นะครับเล่นเกมเบาๆออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire Roblox ROV เนี่ยปรับดีๆเล่นได้ลื่นเลยนะ ส่วนในเรื่องของที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆของน้องเขาก็จะเป็นในเรื่องของการรองรับซิมการ์ดใส่ซิมการ์ดได้รองรับเครือข่าย LTE หรือว่า 4G ปกตินะครับโทรเข้าโทรออกรับ SMS ได้เปรียบเสมือนสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนเรื่องของกล้องครับให้กล้องหน้าและกล้องหลังความละเอียดเท่ากัน 5 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับน้ำหนักไฮไลท์สุดดีเลย 292 กรัมเท่านั้นเอง วัสดุก็ไม่ก๊องแก๊งครับเป็นโลหะที่รู้สึกว่าดูพรีเมียมมากๆ มาพร้อมกับของแถมนะครับอย่างเคสนะครับผมอะแดปเตอร์และน้องเขาเนี่ยยังรองรับปากกา stylus บางรุ่นด้วยนะครับผมเห็นแบบนี้นะครับเหมาะกับใครครับบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้แท็บเล็ตนะครับราคาน่ารักและที่สำคัญขนาดน่ารักกระทัดรัดพกพาง่าย และใส่ซิมการ์ดได้โทรเข้าโทรออกได้บอกเลยว่า Alldocube iPlay 50 mini เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับรุ่นนี้ครับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 3,599 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้รุ่นนี้นะครับผมได้ให้พี่ๆในทีมเนี่ยแปะไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าอยากจะได้ก็รีบจิ้มหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าของแถมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ